สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมากินโออิชิซากุซ่านะครับ กลิ่นฮันนี่เลมอนนะครับ ชาเขียวโซดาซ่านะครับ นี่ โอเค มาเตรียมแก้วให้เรียบร้อยฮะ แล้วก็น้ำแข็งครับผม เดี๋ยวใส่น้ำแข็งก่อนนะ อะไรที่เกี่ยวกับน้ำนี่ต้องใส่น้ำแข็งไว้ก่อนนะ <laughs> เพิ่มความอร่อยไง เออ มันจะได้แบบเย็นชื่นใจนะฮะ เย็นชื่นใจ มา เปิดฮะ อืม กระเด็น โอเค เทฮะ นี่สีมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ออกเขียวๆ เย็นชื่นใจนะฮะ มีความซ่าด้วยนะ อื้อหือ ผมให้อันนี้อร่อยกว่าโค้กเลยฮะ เดี๋ยวนี้โค้กผมกินแล้วเฉยๆแล้ว พอกินอันนี้ไปนี่คือผมติดเลย ต้องกินทุกวันนะครับ วันละขวดสองขวดอะไรแบบนี้ แถมมันดีกว่า มันดีกว่าโค้กเยอะครับ มันเป็นชาเขียวไง น้ำโค้กเนี่ยมัน มันเป็นน้ำอัดลมเนาะ กินแล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นโรคกระเพาะได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมากินอันนี้แทนนะฮะ ไม่กินอันนี้ผมก็กินโออิชินะ โออิชิก็ต้องเป็นมะนาวเท่านั้นนะครับ ถึงจะกินนะ องุ่นผมเคยกินแล้วมันเหมือนสีผสมอาหารนะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เหมือนมันเป็นแค่กลิ่นอะ แค่กลิ่นองุ่นผมไม่ค่อยชอบฮะ แต่นี่มันแบบมันได้ความรู้สึกเหมือนกินชาเขียวจริงๆนะ กลิ่นมันก็กลิ่นมันหอมอะ เทเทเลยฮะ โอเค กินทีเนี่ยหายเหนื่อยนะผมผมบอกเลย ขออภัยนะครับถ้าถ้าสมมติว่าผมเลอนะฮะ เป็นเรื่องปกติฮะ กินของซ่าๆแบบนี้มัน มันมีพวก พวกเขาเรียกว่าแก๊สเหรอแก๊สแต่ก๊าซวะเออแก๊สมันมีแก๊สนะครับ ใช่ป่ะวะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าไม่รู้แก๊สหรือก๊าซนี่แหละ เออน่าจะเป็นแก๊สมากกว่านะฮะ เพิ่มน้ำแข็งหน่อยฮะ น้ำแข็งก็จะเป็นหลอดเล็กนะครับ โอเค มันมีของอยู่สิ่งหนึ่งนะ ที่ผมอยากรีวิวมากเลยคือ มันเป็นเยลลี่อะครับ เยลลี่หมีอะผมอยากกินมากเลย มันรสชาติมันจะเปรี้ยวๆหวานๆอะผมอยากกิน แต่ผมไม่รู้ว่าในเซเว่นเนี้ยมันมีหรือเปล่าเพราะเมื่อวานนะผมไปซื้อมันมีอันเดียว ผมกลัวไปเสียเที่ยวไง เวลา ผมชอบกินอะไรผมก็ชอบแนะนำคนอื่นนะครับ <laughs> เผื่อแบบคนอื่นลองกินแล้วแบบมันอร่อยอะไรแบบนี้ หมดแล้ว ของอร่อยมักจะหมดไวเสมอครับ โอเค สดชื่น หมดแล้วครับ อันนี้ก็ราคา สิบห้า บาทนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีนะครับผม ใครอยาก กินนั่นแหละ ก็แวะไปกินที่เซเว่นนะฮะ เออ แวะไปซื้อที่เซเว่น เออ พูดผิด โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย